สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 เมษายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาเริ่มข่าวเช้าเชลซีด้วยข่าวนี้กันเลยครับ สิงห์จะหยุดเรือล่า4แชมป์ได้ไหมสถิติน่ารู้เชลซีดวลแมนซิตี้ตัดเชือกศึก FA คัพ โดยเปิดสถิติน่าสนใจของทางเชลซีและก็แมนซิตี้ก่อนจะเจอกันในรอบตัดเชือกศึก FA คัพในวันนี้ โดยงานนี้ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังอยู่ในเส้นทางที่จะสร้างประวัติศาสตร์ คว้า4แชมป์ในฤดูกาลนี้หลังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึก FA คัพและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงเข้าไปชิงชนะเลิศศึกคาราบาวคัพได้แล้ว ส่วนด่านต่อไปที่จะสกัดการคว้า4แชมป์ของทางเรือใบสีฟ้าคือการเจอกับทางเชลซีที่คุมทัพมาโดยโทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันในศึก FA คัพรอบรองชนะเลิศที่สนามแวมบลีย์คืนวันเสาร์ที่ 17 เมษายนจะเตะกันเวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนั่นเอง โดยการพบกันของทางเชลซีกับทางแมนซิตี้นั้นมีสถิติอะไรน่าสนใจกันบ้างไปดูกันได้เลยครับ โดยงานนี้นี่จะเป็นการพบกันครั้งที่ 5 ของทั้งสองทีมที่สนามเวมบลีย์ในทุกรายการ โดยเชลซีชนะแค่หนเดียวไป 5-4 ในรายการ Full Member Cup รอบชิงชนะเลิศเมื่อปี 1986 เท่านั้น แมนซิตี้เอาชนะเชลซี 6 หนในการเจอกัน 9 นัดหลังสุดในทุกรายการรวมทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรายการนี้ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาคือเอาชนะไป 1-3 ต่อมาเรามาดูถึงสถิติกันดีกว่านะครับของทางเชลซีจะเป็นอย่างไร โดยงานนี้เชลซีนั้นยังเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึก FA คัพเป็นหนที่ 11 จากทั้งหมด 20 ฤดูกาลหลังสุดนี้มากกว่าทุกสโมสรในช่วงเวลาเดียวกัน เชลซีหวังที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศให้จงได้เป็นครั้งที่ 4 ใน 5 ซีซั่นที่ผ่านมาและเป็นสมัยที่ 15 โดยมีแค่อาร์เซนอลที่มีทั้งหมด 21 นัดและก็แมนยูทั้งหมด 20 นัดที่ทำได้มากกว่าพวกเขาแค่นั้น ลูกทีมของทูเคิลหวังจะไปให้ได้ไกลกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งพวกเขาแพ้อาร์เซนอลในนัดชิงชนะเลิศศึก FA คัพ สิงห์บลูชนะ 8 จากทั้งหมด 9 ในการเล่นรอบรองชนะเลิศศึก FA คัพที่เวมบลีย์โดยแพ้แค่หนเดียวให้กับทางแมนซิตี้เมื่อปี 2013 ไม่มีนักเตะคนไหนยิงประตูในศึก FA คัพในฤดูกาลนี้มากกว่าแทมมี่อับราฮัมกองหน้าของเชลซีที่ 4 ลูกแล้วโดยสถิติของทางแมนซิตี้นะผมงานนี้แมนซิตี้ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึก FA คัพได้เป็นฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกันแมนซิตี้ชนะทั้งหมด 9 จาก 11 นัดหลังสุดในรอบรองชนะเลิศในทุกประการโดย 2 ครั้งแพ้อาร์เซนอลในปี 2017 และก็ปี 2020 ลูกทีมของกาเดียรานั้นชนะมา 17 นัดติดต่อกันเมื่อเล่นนอกบ้าน ประตูของทางเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมกองกลางดอร์ทมุนด์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเป็นลูกเดียวที่แมนซิตี้เสียใน 7 นัดหลังสุดของการเล่นเป็นทีมเยือน นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2013 แมนซิตี้นั้นแพ้ในศึก FA คัพไปแล้วถึง 7 เกม โดย 3 นัดมาจากทางวีแกน ส่วนอีก 4 นัดแพ้อาร์เซนอล 2 หน มิดเดิลสโบรและก็เชลซี แมนซิตี้เพิ่งจะเสียไปแค่ 2 ประตูในศึก FA คัพในฤดูกาลนี้ โดยเควินเดอะบรอยกองกลางของแมนซิตี้มีส่วนร่วมกับ 9 ประตูในการลงเล่นในศึก FA คัพ 8 เกมหลังสุด โดยยิงไปทั้งหมด 4 ประตู และก็แอสซิสต์อีก 5 ครั้งนะผมเป็นว่านี่ก็เป็นการพูดถึงสถิตินะครับผมก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะต้องพบกันในค่ำคืนวันนี้ ก็ต้องไปรอลุ้นกันดูว่าจะเป็นเช่นไร จะหมู่หรือจะจ่ากันแน่ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เอฟเอคัพเดือดหนักกันเลยเมื่อทางแมนซิตี้จัดสเตอร์ลิงผนึก3หน้าซัดเชลซี ซึ่งเชลซีนั้นใช้เมาส์ในการป่วนเกมอย่างแน่นอน โดยงานนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้บริเวณสีฟ้าแมนซิตี้เตรียมส่งบราฮิมสเตอร์ลิงนำ3แผงหน้าลาตาข่ายในเกมพบกับทางสิงห์สงครามเชลซีที่มีเมสันเมาส์ ป่วนปิดสกอร์ลุ้นระทึกได้ในศึกฟุตบอลเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศในวันนี้ จะถ่ายทอดสดกันเวลา 23:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport 1 นะฮะ โดยเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า โดยงานนี้นั้นโทมัสทูเคิลแม้ว่าเกมล่าสุดจะพาสิงห์บลูไปแพ้เปอร์โตมา 0-1 ก็ตามที แต่พวกเขาก็ผ่านไปยังรอบรองของถ้วยบิ๊กเอียแห่งทวีปยุโรปจากผลสกอร์รวม ส่วนในรายการนี้เชลซีผ่านเข้ารอบมาด้วยการเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เชือดเชฟฟิลด์ไป 2-0 เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยสภาพทีมในเกมนี้ของทางกุนซือชาวเยอรมัน ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะฮะ จะขาดก็แค่เพียงแค่มาเตโอโควาซิสที่ได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงระหว่างการซ้อมในเกมกับทางแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ไม่มีชื่อในการลงสนาม และทางตัวของชูเคิลเองก็ได้ออกมายืนยันมาว่าเขาไม่พร้อมลงสนามอย่างแน่นอน โดยการจัดทัพเกมนี้นะผมคาดกันว่าชูเคิลนั้นน่าจะมีการปรับทีมอยู่พอสมควร อาจจะมีการพักตัวหลักในบางตำแหน่ง แต่ยังคงใช้ระบบ 3-4-2-1 โดยคาดกันว่าน่าจะใช้เกป้า เอสปารากา นายด่านชาวสเปนยืนเฝ้าเสา แผงแบ็กทรีจะเป็นเซซ่า อัสปริโกตา ติโกซิวา และก็อันโตนิโอ บริดิเกอร์ แดนกลางจะมีบริสเจมกับทางมาร์กอส อารอนโซ ยืนเป็นวิงแบ็ก2ฝั่ง ส่วนตรงกลางอีก2คนเป็นจอร์จินโญ่จับคู่กับทางเอ็นโกโรกองเต้ เกมรุกก็เป็นคริสเตียนโพลิซิสกับเมสันเมาส์คอยปั้นเกมให้กับทางคายฮาเวิร์ดในบทบาทฟอร์ไนท์ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งเป๊ปกาเดียรานะฮะงานนี้กุนซือชาวสเปนิชเหลือเพียงแค่รอเช็คความฟิตของเซอร์คิโอ อาเกโรรายเดียวเท่านั้นว่าจะพร้อมช่วยทีมหรือไม่ ส่วนผู้เล่นที่เหลือต่างก็พร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งการจัดทัพคาดกันว่าเป๊ปเนี่ยน่าจะยังมีการ rotation นักเตะลงสนามเหมือนเดิม แต่ก็น่าจะยังใช้แผน 4-3-3 เช่นเดิม โดยเกมนี้น่าจะใช้แซคสเตเฟนนายด่านมือสองชาวมะกัน ลงสนามรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตู แทนที่ของทางแอเดอร์สันโมราเอส แบ็กโฟก็ประกอบไปด้วย ไคส์วอลเกอร์ยืนเป็นแบ็คขวา คู่เซนเตอร์เป็นบริเวนดีอาร์สกับทางเอเมริกลาป็อก ส่วนแบ็กซ้ายก็จะเป็นซูอัลกอนเซโรแผงมิดฟิลด์ก็จะมีเควินเดอะบรอยโรดี้และก็อีคายกูโดกัน ส่วนสามประสานเกมบุกนะผมเป็นฟิลโฟเดน กาเบรียลเซซุส และก็บราฮิมเซอร์ลิงคอยปั่นป่วนเกมรับของคู่แข่งนั่นเอง ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะฮะ ทางฝั่งทางเชลซีนั้นจะใช้ระบบ 3-4-2-1 ก็ได้แก่ เกป้า อริสบารกา เซซ่า อัสริโกตา อันโตนิโอ บริติเกอร์ ริสเจม จอร์จินโย เอ็นโกโรกองเต้ มาร์กอส อารอนโซ คริสเตียนโพลิซิส เมสันเมาส์ และก็ไคส์ฮาเวิร์ดนะฮะ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงของทางแมนซิตี้ที่จะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ ก็จะใช้ระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่ แซค สเตเฟน ไคส์วอลเกอร์ รูเบน ดิอาส เอเมริก ลาป็อก ชูอัล กอนเซโล เควิน เดอะบรอย โรดี้ อีคาย กูเดอกัน ฟิลโฟเดน กาเบรียล เซซุส และก็บราฮิม สเตอร์ลิงนะฮะ เป็นว่างานนี้นะผมคืนนี้จะมีการเตะการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในศึก FA คัพจะเป็นคู่ของแมนซิตี้กับเชลซี อย่าลืมนะฮะ ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport 1 เตะกันเวลา 23:30 น.เป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาอย่าลืมรับชมและก็ร่วมเชียร์กันให้จงได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจมไม่อยากจะเชื่อเชลซีจะมาถึงจุดที่เรียกว่าลุ้นแชมป์ UCL เต็มตัว โดยกันทางบริสเจมแบ็คขวาดาวโรจน์ของทางเชลซีให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกอันน่าตื่นเต้นที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในชีวิต หลังชนะผ่านFC ปอร์โตมาได้สำเร็จนั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าก่อนอื่นเลยนะต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เป็นปีที่แปลกเป็นอย่างมากมายสำหรับพวกเรา เพราะเริ่มต้นฤดูกาลได้ค่อนข้างจะสวยกับทางขุนซือผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดแต่หลังจากนั้นฟอร์มก็ออกทะเลไปไกล จนเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งไป เชื่อไหมล่ะ หากย้อนกลับไปในช่วงปี 2020 ไม่มีใครกล้าพูดหรอกนะว่าเชลซีของพวกเขานั้น เราจะมาทะลุเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลย แต่สุดท้ายทุกคนก็แสดงให้เห็นผลลัพธ์ของการทำงานอย่างหนัก ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ จนคอบอลทั่วโลกต้องตกตะลึง สิ่งสำคัญก็คือไม่มีงอแงกับสถานการณ์ของตนเองเลยแม้แต่คนเดียว พวกเรามองที่เป้าหมายเดียวกัน แล้วกอดคอกันเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเท่านั้น ผมตื่นเต้นที่สุดเลยกับช่วงเวลาแบบนี้ เพราะไม่เคยสัมผัสเกมใหญ่ระดับนี้มาก่อนเลยในชีวิต และเมื่อคุณทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึก UCL คู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดของคุณก็คือโลกฟุตบอลล้วนๆ เราต้องพร้อมและเล่นไม่พลาดเลยตั้งแต่แรกยันจบทุกนัด หากหวังประสบความสำเร็จเป็นแชมป์อย่างจริงจังเลยนะ นี่นะผมก็มีการพูดถึงนะฮะทางเชลซีของเราที่มีโอกาสเข้ามาลุ้นแชมป์ศึก UCL และก็อีกหลายถ้วยกันเลยทีเดียวต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 เมษายน 2564 โดยใช้ผู้บังคับเชลซี